อะไหล่ไม้นะคะรุ่นนี้นะคะ มาใหม่นะคะ นี่ค่ะจะเป็นรุ่น ที่ใช้สำหรับถังปั่นนะคะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นแบบ กิ๊บล็อกนะคะจะมีล็อกตรงนี้นะคะ ค่ะ ตัวไม้ตัวด้ามเนี่ยค่ะทำมาจากสแตนเลสหมดนะคะยกเว้นในส่วนแค่ตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวส่วนของที่เป็นตัวข้อนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวช่องด้านในนะคะตรงนี้ด้านในก็เป็นสแตนเลสนะคะ แต่ว่ามีตรงนี้รุ่นใหม่เนี่ยจะมียางนุ่มๆนะคะหุ้ม เวลาเราถูค่ะเราจะลดแรงข้อเรานะคะจะถูได้นานขึ้นนะคะ มาดูรุ่นนี้นะคะที่ออกใหม่ นี่ค่ะ อยู่ด้านในนะคะ ดูหัวนะคะตรงนี้ จะเป็นแฉกนะคะคล้ายๆเหมือนเครื่องหมายบวกนะคะตัวนี้ หัวตัวนี้ก็16 เซนนะคะเหมือนเดิม ด้านในนะคะ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะคะ เกรดหนานะคะ ตรงนี้ โยกได้ นะคะ ถ้าตัวใหม่ๆนะคะตรงนี้ก็โยกนิดนึงเพื่อให้คลายเกลียว แล้วก็หัวตรงนี้ นะคะ ในส่วนของชิ้นที่2จะเป็นตัวข้อนะคะข้อสปริง เวลาใส่รุ่นนี้นะคะ จะถอดมาหมดนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ แบบอย่างนี้แล้วก็ดันไปก็ได้นะคะใส่ได้2อย่าง นี่ค่ะดันไปให้สุดนะคะ แล้วก็บิด เกลียวให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ จะเป็น ตัวด้ามนะคะ นี่จะเป็นหัวล็อก ตัวคลิปนะคะ เวลาเราล็อกเวลาเราถูนะคะสำหรับถูนี้เราก็ถูได้เลยถ้าสมมติเราจะปั่นนะเราก็กดล็อกตรงนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ส่วนของมาของชิ้นที่2นะคะ ส่วนข้อนี้สำหรับตัวด้ามนะคะ ด้ามที่เราเวลาเราจับแล้วเราถูนะคะ จะเป็นตัวกระชับนะคะ ตัวยางหุ้มๆเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวกระชับ ตรงนี้ก็จะเป็นหูแขวนนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดความยาวของตัวด้ามนี้ นะคะ ถ้าสนใจนะคะ สินค้ารุ่นนี้นะคะ ที่เป็นรุ่นถังปั่นนะคะ ใช้กับถังปั่นได้ทุกยี่ห้อนะคะ แต่เป็นรุ่น hand grip นะ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะคะที่ LINE ID @overclean นะคะ ถ้าไม่สะดวกพิมพ์นะคะ ก็ โทรมาคุยได้นะคะ ที่เบอร์ 0814261877 นะคะ ค่ะ แล้วฝากตามคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ